โดยพิธีแต่งงานนี้เป็นของเด็กหญิงเด็กชายฝาแฝด คือน้องเพทายและน้องไพลิน อังเดชาวัฒน์ อายุ สาม ปี ซึ่งจัดให้มีพิธีการเหมือนงานมงคลสมรสทั่วไป ทั้งขบวนแห่ขันหมากที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้เด็กถึง สี่สิบสี่ คน จากนั้นเป็นพิธีสู่ขอโดยอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาศาลเจ้าพ่อนาคราช เป็นเถ้าแก่ฝ่ายชาย ได้นำสินสอดเป็นเงินจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสอง บาท ทองคำแท่งและรูปพรรณน้ำหนักรวม เก้าสิบเก้า บาท เพื่อมาสู่ขอเด็กหญิงณัฐวีพร อังเดชาวัฒน์ หรือน้องไพลินแฝดน้อง ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่บ้านพักในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ พ่อและแม่ของน้องเพทายกับน้องไพลินบอกว่า การจัดงานครั้งนี้เพื่อสร้างสุขหลอกเทวดา ตามความเชื่อว่าการที่ฝาแฝดชายหญิงเกิดมาคู่กันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เนื่องด้วยแรงอธิษฐานที่มีแต่ภพก่อน ที่ทั้งสองไม่สมหวังในรัก จึงอธิษฐานก่อนฆ่าตัวตายพร้อมกันว่า ไม่ว่าชาติหน้าฉันใดขอให้เกิดมาคู่กัน และในชาตินี้ทั้งสองคนก็ได้เกิดมาคู่กัน แต่เป็นอีกฐานะ คือพี่น้อง จึงต้องจัดงานแต่งงานขึ้นเพื่อสร้างสุขหลอกเทวดาว่าทั้งสองคนสมหวังในความรัก และจะไม่พรากจากกันอีกสมคำอธิษฐาน